สวัสดีค่ะทุกคนทรายจะมาสอนปลดล็อกสไตล์ของ Agent Jones หรือที่เรารู้จักกันในนาม Jonesy นั่นเอง สไตล์พวกนี้เนี่ยมันจะมี quest มาให้ปลดล็อกเมื่อเพื่อนๆเลเวลถึงใน Battle Pass นะคะ คนที่เลเวลน้อยๆก็ไม่ต้องตกใจว่าทำไมของเรายังไม่มี quest ขึ้นมา แล้วก็เมื่อเราปลดล็อกสไตล์ของ Agent Jones แล้วเนี่ย ก็จะเป็นการปลดล็อกสไตล์ของกระเป๋าไปด้วยค่ะ เพื่อนๆสามารถช่วย support ทรายผ่านการใช้โค้ด Beauty and the Bed ในช่อง Support Creator ที่ Item Shop ก่อนที่จะซื้อสินค้า หรือถ้าจะ donate ผ่านช่องทาง True Money Wallet ก็สามารถ donate ผ่านเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนของจอค่ะ การปลดล็อกสไตล์ของ Agent Jones อันนี้จะเป็นอันสุดท้ายนะคะ จะเป็นร่างสุดท้ายแล้ว ก็จะต้องอาศัยเลเวลถึง เจ็ดสิบหก ถึงจะสามารถปลดล็อกได้ มันจะอยู่ที่เมือง Weeping Woods ของทรายที่เห็นเป็นเครื่องหมายคำถามก็คือยังไม่ได้ไปเมืองนี้หลังจากที่เซิร์ฟเปิดเลยค่ะ เอาล่ะ เรามาบินไปด้วยกันเลย ก็เห็นหอคอยแปลว่าเรามาถูกแล้วนะคะ ไอ้เจ้าผีเสื้อเนี่ยมันไม่ได้อยู่ข้างบนนะคะ คือทรายมาทรายก็คิดว่ามันอยู่ข้างบนแต่ว่าไม่ใช่ค่ะ เลยมาเปิดกล่องก่อนสองอันนี้ จริงๆการเปิดกล่องมีข้อดี เพราะว่าเราจะได้ material เลยค่ะ material จำเป็นในตอนท้ายนะคะ พอเปิดเสร็จแล้วอย่า อย่าเข้าไอ้ ไอ้ช่องเมื่อกี้ คืออย่าเข้าแบบทรายนะคะ เพราะว่าคือทรายอ่ะ กดผิดใช่ไหม แล้วก็แบบเข้าไป คือไม่ได้กดผิดหรอก เรียกว่าไม่รู้อ่ะ คือพอเดินเข้าไปปุ๊บ ไม่รู้ว่ามันจะแบบผลักเรากระเด็นออกมา แต่ว่าก็ดีตรงที่พอทรายจะเดินย้อนขึ้นไป ถึงได้มาเจอเจ้าผีเสื้อค่ะ เอาล่ะ ทีนี้ก็เดินตามผีเสื้อขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ผีเสื้อมันก็จะบินลอยขึ้นไปสูงเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงข้างบนสุดเลย เอาล่ะ ก็เดินนิดนึงนะพื้นก็แบบไม่ค่อยจะเท่ากัน ถึงจุดที่เราจะต้องใช้บิวแล้วค่ะ เพราะว่าน้องมันบินไปข้างบนใช่ไหม โอเค บิวไปเก็บปุ๊บเรียบร้อยค่ะ สไตล์อันสุดท้ายของโจนซี่ ไม่ใช่โจนซี่สิ Agent Jones